ไปชมฝีมือของแม่บ้าน สามสิบ คนนะครับจากหลากหลายหมู่บ้านในตำบลควนสตอจังหวัดสตูลนะครับมารวมตัวกันสานวัฒนธรรมทำขนมโบราณนะครับหนึ่งในนั้นก็มีขนมจูจอหรือว่าขนมดอกบัวจากฝีมือของผู้สูงอายุที่นำทีมมาถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นด้วยกันครับ
ใช่ไหมคะนี่ไงเขาก็บอกว่ามันจะเหมือนดอกบัว
สูตรของขนมจูจอครับประกอบไปด้วยแป้งสาลีหนึ่งกิโลกรัมแป้งข้าวครึ่งกิโลนะครับน้ำตาลทรายขาวแปดกรัมน้ำตาลอ้อยสองกรัมแล้วก็เกลือนิดหน่อยครับ
ขนมบัวเมื่อกี้ม้าบอกว่าจะเป็นลักษณะหนมบัวสวย สรุปแล้วคือต้องใจเย็นๆค่อยๆดูเขาค่อย
แล้วก็ใช้ฝีมือหยอดแป้งทอดให้เป็นรูปดอกไม้แล้วก็ค่อยๆปรุงไฟให้ขนมสุกนะครับนี่เป็นสูตรที่นางฮาหยาดเกปันวัยหกสิบเจ็ดปีปราชญ์ชาวบ้านเขาเป็นเจ้าของสูตรขนมจูจอหรือว่าขนมดอกบัวครับนำทีมมาถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นกันที่อบตควนสตอก็มีแม่บ้าน สามสิบ คนจากหลากหลายหมู่บ้านในตำบลควนสตอครับมาช่วยกันเตรียมความพร้อมสำหรับงานบุญ สามร้อย โต๊ะครับทำขนมหลากหลายอย่างคุณผู้ชมมีขนมโคมีกล้วยหยำแล้วก็จูจอตั้ง หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นเลยครับ
ขนมนี่ก็ เรียกว่าขนม พื้นบ้านนะ พื้นบ้านก็เรียกขนมจูโจ ไปในเมืองอีกนิดนึงขนมฝักบัว
อ๋อ
อ่า
ค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้าง
ไอ้แต่ว่าผมก็แป้งสาลีแล้วก็น้ำตาล ใส่เกลือนิดนิดสักช้อนนึงนั่นแหละ
ค่ะ ใส่ไข่ไหมคะ ใส่ไข่ไหม
ไม่ใช่ นายกไม่กินอะไรเลย
น้ำตาลเป็น อ๋อน้ำตาลนี่มันเป็นน้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลทรายขาวนี่
อ๋อเป็นน้ำตาลทรายขาวอย่างเดียวค่ะแล้วหลังจากนั้นก็
อืม แล้วผสมน้ำตาลอ้อยนิดหนึ่งที่แดงๆ
อ่าเอ็มดูหอมหอมดี
นะ
ค่ะแล้วเวลาทอดมันมีเทคนิคยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องมีเทคนิคหรอก แต่ให้มีลมก็พอแล้ว
อืม เหนียวหนึบ เหนียวหนึบอร่อยค่ะ ถ้าเกิดได้กาแฟสักแก้วหนึ่งอืมหรือว่าชาเย็นนะคะ สุดยอดเลย ไม่หวาน มันแบบมันมัน แล้วก็หอมน้ำตาลด้วยค่ะ อืมอร่อย
อย่างที่พี่พัชรีบอกนะครับว่าถ้ากินคู่กับกาแฟหรือว่าโกปีโอแล้วก็ชาเย็นสักแก้วหนึ่งตอนเช้าๆก็จะคู่กันเป็นอย่างดีครับเวลาเขาขายกันแค่ชิ้นละ สามถึงห้า บาทนะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชาวใต้มุสลิมที่เรียบง่ายกับขนมพื้นบ้านแบบนี้ครับ การอนุรักษ์ขนมแบบนี้ก็ยังเป็นการเชื่อมความสามัคคีคนในชุมชนนะครับให้มารวมตัวกันเวลาที่มีงานบุญใหญ่ๆก็ช่วยกันทำอาหารขนมพื้นถิ่นกันแบบนี้ครับ